มาที่หน้า 103 ครับ แบบฝึกหัดที่ 4.3 ครับ ประยุกต์ใช้รูปที่มีแกนสมมาตร เอาไปใช้ยังไงนะครับ อันนี้เขาให้รูปทรงมาให้แกนสมมาตรมาแล้วเอามาใช้ในการตัดเพื่อสร้างรูปร่างต่างๆนั่นเองครับ ฉะนั้นเขาจะใช้การพับนะครับ ข้อที่1นะครับ เพื่อใช้ในการประยุกต์สร้างรูปทรงที่มีลักษณะของความสมมาตรเขาจะพับตามรอยปะก่อนนะครับ ให้รอยปะออกมาครับ แล้วก็พับและตัด นะครับ ตามรอยขีดครับ เรามาดูกันครับว่าจะได้รูปทรงที่มีหน้าตาเป็นยังไงในข้อที่1นะครับ รูปที่1นี้ครับ ในรูปแรกนะครับ รูปนี้นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมี เส้นปะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ก็คือเราจะทำการพับตามแนวเส้นปะตรงนี้นั่นเองครับ ลองดูนะครับ จากนั้นนะครับตามโจทย์กำหนดก็คือเราจะทำการ ตัดตามรอยเส้นนะครับ ก็คือตามเส้นนี้นะครับ เราจะลองตัดดูแล้วก็มาดูรูปกันครับ ว่าจะได้เป็นรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง เดาได้ใช่ไหม นะครับ ตัดไปตามส่วนโค้งครับ อันนี้จะตัดแบบเร็วๆนะ ฉะนั้น ไม่ได้ ละเอียดนะครับ ไม่ได้สวยงามอะไรมาก เพื่อให้เห็นว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไง นะครับ <coughs> เราตัดตามแนวส่วนโค้งไปครับ ก็จะมีโค้งอันใหญ่และก็โค้งเล็กนะครับ แล้วเราจะเก็บงานอันนี้เอาไว้นะครับ เพื่อไปใช้ในแบบฝึกหัดข้อถัดไปด้วย นะมาดูหน้าตาของมันนะครับ ลักษณะของสมมาตรมันจะออกมาเป็นยังไง เห็นไหมครับ ซ้ายขวาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ นะครับ ส่วนที่เราทำการตัดออกไปก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ขอเอารูปนี้ออกก่อน เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือในส่วนของข้อแรกของเราครับ ได้ออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้ นะครับ ตอนนี้เรามาดูรูปร่างรูปทรงรูปที่2ครับ รูปที่2เป็นรูปนี้ครึ่งหนึ่งดูแล้วมันน่าจะเป็นใบไม้แต่หน้าตามันจะออกมาเป็นยังไง เรามาดูวิธีทำกันครับ มาดูกันที่รูปต่อมาครับ รูปนี้ครับ แนวเส้นประอยู่ตรงนี้นะ นี่นะครับ ฉะนั้นเราจะพับตามแนวเส้นประสีแดงนี้ครับ แล้วก็ทำการตัด นะครับ ตามเส้นที่เราเห็นนี้นะครับ ตัดตามแนวเส้นนี้เลย ตัดค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่ารอยหยักค่อนข้างลึก จากนั้นก็ จะแบบคร่าวๆให้พวกเราดู นะครับ จะพยายามตัดให้อยู่ในรอบเดียวนะครับ ไม่ตัดทีละก็ยึกก็ยึก เพราะว่าเดี๋ยวมันขาดออกมาจะได้เห็นเป็น รูปทั้งรูปส่วนที่เราตัดแยกออกมาจาก ผืนใหญ่นะครับ จะได้เห็นทั้งสองส่วน แต่ตัดไม่สวยนะ เข้าใจกันเนาะ งานรีบงานรีบนะครับ รีบนิดนึง จะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นครับ โจทย์ข้ออื่นก็ยากกว่าเนาะ อันนี้ตัดกระดาษเฉยๆนะครับ ให้เห็นแนวนะครับว่า เส้นปะอยู่ตรงไหนสมมาตรคือตรงนั้นนะครับ แล้วเราจะทำการพับตามแนวนั้น เอาละครับ ใกล้เสร็จละ ตัดด้วยความระมัดระวังนิดนึง นะครับ ค่อนข้างที่จะ แคบนะครับ เสร็จแล้วครับ เราจะได้ออกมาเป็น2ชิ้นอย่างนี้แยกจากกัน นะครับ ดูส่วนที่เราตัดออกมาก่อน นี่ครับ เส้นปะสีแดงก็คือแกนสมมาตร นะครับ เราจะได้เป็นรูป เป็นใบไม้ออกมานะ ใบของต้นอะไรเอ่ย จำชื่อไม่ได้ละ นะครับ แล้วก็ส่วนที่ทำการตัดออกก็จะเป็นรูปร่างเดียวกัน นะครับ งั้นในข้อนี้ของเราได้รูปทรงออกมาเป็นตามนี้ครับ
ก็เราได้รูปร่างออกมาทั้ง2รูปแล้วนะครับสำหรับหน้าที่103ครับ